ก็ทำงานระยะยาว ห้า ปีนะครับ โดยมีการแบ่งภารกิจที่ชัดเจนนะครับ โดยเราจะแบ่งภารกิจเป็น สาม โปรแกรมหรือ สาม แผนงานหลักๆ แผนงานแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติด ตรงนี้จะให้ทางสำนักงานปปส.ภาค ห้าเนี่ย เป็นคนกลางในการที่จะประสานหน่วยงานต่างๆเข้ามาทำงานเรื่องยาเสพติดโดยตรงนะครับ ซึ่งงานยาเสพติดเนี่ยจะมีตั้งแต่เรื่องของการตัดฟันทำลายต้นฝิ่นนะครับ เอาคนเสพไปบำบัดรักษา แล้วก็ดำเนินงานในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับ
哎，对对，这里吃块点掐掉啊，
สี่ข้อที่ไหนใช่จ้ะ
哎，简单呢。
เจ็บนิดหน่อยครับ
ก็เอาฝิ่นละลายน้ำแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ
你说了，你说了，比如喏，那嘛呢，打你说那来了个不得提的比那样，
อ๋อแล้วไม่ไม่ปวดเหรอ
啊，这这几把压的来了，嗯，没过。
ไม่ปวด นี่ เสพเสพแล้วมันเป็นไง
呃，把哈了呢，那吹尾单呢，啊，把那木家老的来的呢。
มันมีแรงอ่ะ
啊，那个我错没错。
มีไหม